ป๊าดพี่น้องครับ โอ้ รถใหม่ โอ้ รถเสี่ยนนท์รถใหม่ครับคันนี้ มาทันพอดี มารับผู้โดยสารนะครับ สุดยอดเลยครับ บอสโจอุ๋งอิ๋ง ทางนี้กำลังเก็บเวทีครับพี่น้อง เพราะเขาซ้อมเสร็จเช้า นี่บรรยากาศตอนเช้าครับ สุดยอดเลย โอ้
โอ้ยผมมาให้กำลังใจกันเลย
นอน แล้วเพิ่งแล้วบ่
ตี 2ครับ
มี
ขึ้นที่บวกผมตี 2ประมาณเที่ยงคืน
กี่ชั่วโมง
ก็เก็บมันเร็วอยู่
แต่ตั้งแล้วเนาะ
ครับผมตั้งไว้ประมาณตีไว้ประมาณ3 ชั่วโมงครับ
ท่านคือเก่าหั่นละ
ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นการอยู่กับไอ้ที่มัน
เดินทางเลยเป็นบ่นี่
นะครับ
เดินทางเลยเป็นบ่
ครับ เป็นไงครับวันที่ 2มีนากับท่านครับ
จอกันนับไปแล้วล่ะจักเท่าไดอันน่ะ
ครับดอกนะโอ้ย
ลือครับ
ย่าที่เต้นออกน้ำแรกครับ
มื้อเจอกันมื้อเช้าสิเดินทาง
ไปอยู่เนี่ย
บอสให้ไปอัน ซอยประชาสัมพันธ์
เออขอบคุณหลายๆไส้
ไป
คุณหลวงว่าครับ
เพราะว่าแอดมินบ่ได้ไปจักคนเด้
ใช่ เดี๋ยวผมไปบอกที่งานว่าขับไปไหวเพราะผมเพิ่มเป็นตอนทำงานฟังตอนทำงานตอน
ครับพี่น้องครับกำลังรื้อเวทีนะครับ เตรียมพรุ่งนี้เจอกันที่เกษตรสมบูรณ์เนาะ อำเภอเกษตรอ้าวนอนนี่บ่
ไปนอนประเทศเจ้าของนะ
ปาด มีสนามหญ้าเป็นของเจ้าของกว้างคักเนาะ สุดยอดเลยพี่มอด ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องชัยลำเพลิน Official ครับผม กำลังเก็บกำลังรื้อนะครับนี่ สุดยอดเลย พรุ่งนี้เราก็เริ่ม ออกงานแล้วนะครับ ฝนพี่น้องฝน ฝัน ข่อยฝันนี่ฝันดีโลดเด้ ข่อยฝันนี่ฝันดีโลดเด้ ฝันว่าตำรวจจับข่อยแหม
คืนนี่นะ
เออ
เสียใจว่าซั่น
ฮะ
แม่นบ่
บ่อันฝันว่าอันขี่รถมอไซค์ซ้อนสามกันไปนี่ล่ะตำรวจจับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
มันก็ปรับ มันปรับ500มันว่า มันแต่ว่าตอน500บ่ให้มันเห็นแต่มันให้เงินมาคืนมา200
นี่ เออ
มันสิออก20บ่พี่น้อง
เออ
200
20บ่
เออเลขลาวเด้มื้อแลง
20คืออยู่เดะล่ะ
อืม ซื้ออายุเจ้าของนำ49 94ถูกจับเด้
แม่นบ่
เลขใหญ่มันออกมันสิเอาเลขใหญ่มาออกอีกมื้อ
เอามันคือออกแล้ว
เลขใหญ่แหมอันนี้เลขลาวแหม
บ่
เออมื้อแลงเลขลาว
ซื้อบ่เป็นว่ะ
สิไปไสต่อนี่
ก็
เอ้า ลมอิหยังคือแรงแท้
เข้า ลมแอร์เด้
อู้ย สุดยอด เย็นบ่ทางใน
เย็น ว้าย
ว้าย
จนหนาวจนได้ปิดไว้เมื่อคืน
สิเข้าไปไสเข้าไปดมบ่
เข้าไปโดม
อืมข้อยซื้อมะเขือมาซุป ซุปมะเขือกินใส่ปลาทู
อยู่ไส
และอยู่ในรถพู้นน่ะ
บ่สิไปซุบอยู่พุ่นบ่
แม่นอยู่บ้านใหญ่พู้นแหล้วไอ้บูดมันเฮ็ด
บ่เดี๋ยวสิไป
ไปกินนำกันเออๆโอเค
ชิมนำเด้อซั่นเด้อสิไปชิมนำเด้
เคๆๆๆ เอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ กำลังรื้อครับ เก็บของเพื่อเดินทางต่อนะครับ นี่พี่น้องครับ 10 งาน สวัสดีครับผม พยาวัน จะมาขับนี่ติ
เพิ่นให้มา
มาซอยบ่
เพิ่นให้มาแต่เปีย ลงกรุงเทพไปซื้อ
เออเออแม่นแม่น
เดี๋ยวอัน
บ่จัก
โชเฟอร์เพิ่นบ่ทันพร้อมก่อนนะ
บ่ทันจักทางหลายคนอยู่
โชเฟอร์บ่ทันพร้อมมาซั่น
ดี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 
เลยได้มาแทน
จะไปอยู่ไสมา
ไปบุรีรัมย์
โอ
ไปเรีย้นวิชาอาคมนำพระฤาษีอยู่ป่าอยู่
โอ้ โพดแล้ว
โอ้อยู่พุ่นล่ะอยู่ทางเขาบ่นุ่มลุงพุ่นล่ะ
แต่หน้าก็คือแล้ว
คือแล้วเนาะ
แต่หน้ากับทรงผมก็คือแล้ว
นี่
ใส่ผ้าเหลืองเข้าไปนึกว่าบิณฑบาตได้เลย
นี่นะไปส่งเลยเด้อสิไปเปลี่ยนชุดเด้อ
ฮะ
ไปเปลี่ยนชุดเด้อ
ชุดหยัง
เอาเปลี่ยนชุด แนวไอ้ เฟอร์นิเจอร์หน่อยๆพุ่นแล้วเสียบผ้าผืนเดียวสองผืนไปจั่งซั้นแหม
เออ โอ้สุดยอดแล้วเนาะ
<chuckles>
ขับคันใดนี่
คันบังคันนี้ล่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอ้หลายคันเนาะมีแต่คันใหม่ๆเนาะ
เจ้าไปไสมานี่
ข้อยเพิ่งตื่นข้อยมาแต่ห้อง
เอาตินึกว่าไปส่งลูกสาว
บ่ได้ไป ที่แรกว่าโอ้มันค่าตั๋วมันแพงเลยบ่ไป ครับพี่น้องครับบรรยากาศนะครับ เดินทางจักโมงนี่
ก็สิ
9 โมง 10 โมง
9 โมงนี่
เดินทางไปพู้นเลยแม่นบ่
9 โมงนี่เพิ่นให้เอารถมาจอดนี่หลวงพ่อสิมาเจิมรถ
อ๋อ เรียง อ๋อ
9 โมงว่าซั่นหลวงพ่อสิเข้ามา
สิทันบ่ล่ะ
แล้วจั่งสิปล่อยแถวติ
อืม9 โมงเดินทางนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สิไปนำอยู่10กว่ามื้อนี่
ไปยื่นบ่ใหม่ๆไปซะก่อนนั่น
ไป ช่วย ประชาสัมพันธ์อยู่
ไปตัว ผู้คักแน่
ฮะ
ผู้คักแน่
<laughs> ห่าแดกดาก
ประเทศลาวเอิ้นผู้คักแน่เด้
ถูกเลขบ่ถูกเลขบ่
ผู้ เจ้าถือหลายปานใด
ว้ายข้อย94ข้อยเนาะ มันคือบ่ออก09ก็ออก09มันข้อยรวยเลย
อันเฒ่าแม่ใหญ่หนึ่งเอื้อยผมนะอยู่กรุงเทพแม่นบ่ถือเลขนำเขาเจ้าติแม่น
เออ
FC แนวไหนจ่มให้โอ้ยบ่ได้
เออ ข้อยซื้ออายุข้อย49ข้อยเฮ็ดบุญเฮ็ดหยัง
ถือคักถือแน่เนาะ ถือจนฟ้ง
ถูก อันถูกบ่หลายดอกร้องเอาอันยอดไลก์ซื่อๆ
ถือจนฟ้งขึ้น ถือคักถือแน่แน่
ถูกคักถูกแน่ยังว่า
เอาแต่ว่างวดนี้ของเจ้าคือเด้
ฮะ
ป้ายขาวคือเด้
คืองวดนี้
มักนำเนี่ย
097 079 09ซื้อเลยงวดนี้
มักนำเนี่ยเออ09 งวดว่าหันไปออกเลขลาวเนาะ
09 แม่นแล้วก็มันออกไปออก06แหมมันกลับหัว
เว็บอัน
งวดนี้ล่ะ
มื้อเลขลาวออก06เด้อ เว็บล่มแซวซ่าคนถูกหลายถูกบักอัศจรรย์เลย
แม่น มันเอาเลขใหญ่มาออกแหมเลขลาว
ส่วนมากเป็นจั่งซั้นเดะเห็นหลายงวดแล้วเดะ
เออ เออเห็นหลายงวดแล้ว
บัดนี้ แต่เบิ่งเขาสินำคุบคอเอาบัดนี้คันแม่นออกลาวก็ออกไทยออกตามกันแหมคันไทยออกก่อนลาวมาออกสลับกันอยู่จั่งซี้แหม
เออ แม่น
เขาสินำคุบคอเอาแต่เบิ่ง
อะพี่น้องครับบรรยากาศยามเช้าๆครับ พ้อกัน
มื้อหนึ่งอัน มาหาโทรมาหา
อืม
ผม อยู่ไสมาเฮ็ดงานนำบ่เนี่ย
อืม
อยู่ไสล่ะไปขับรถอยู่ตลิ่งชัน
อืม
บริษัทขับรถเพิ่นน่ะ
อืม
มาสิสมัครให้โอ้ยไปจั่งใดเดี๋ยวมันสิไปเลยได้ติมันไปก็สิได้เดือนเดียวเท่านั้นล่ะครับมันไปซั้นดอก <chuckles> เลาว่าโอ้ยสำบายนี่ได้มื้อละ800เออเฮ็ดไปก่อน
เออ เออ
คันบ่มีหม้องไปหม้องมาก็สิมีเบอร์มี LINE อยู่ดอกเดี๋ยวสิโทรหาดอกซั้นดอก
<chuckles>
เพิ่นนั่นส่งใบขับขี่มาให้ผมเบิ่งว่าสิมาข้อยเบิ่งหยังข้อยบ่แม่นตำรวจจราจรเดะน่ะ
เออ
เอาให้เจ้าเบิ่งเจ้าผู้มีก่อนมันเป็นของแท้หรือของปลอมง่ายๆซั้นดอก
เออ
คันตำรวจจับแสดงว่าของปลอม <chuckles> คันเขาบ่จับแสดงว่าของแท้จั่งสิมาให้ตรวจใบขับขี่ให้ว่านี่แหม
เออ อืม อะเดี๋ยวจักหน่อยสิออกมาอีก
มาหาผมเลย ครับ
เอาๆขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง
เพิ่นว่า 9 โมงพู้นล่ะ
พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม